สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาชมข่าวส่วนภูมิภาคกับสำนักข่าว บี เอ็ม ซี ที วี ครับสื่อดีชีวิตดีสังคมดี กับคุณประวัตินิธิเตชะยศกุลผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดอำนาจเจริญครับจะพาท่านผู้ชมไปที่สถานีตำรวจภูธร เสนางคานิคม ในตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวัน เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีที่เรียกว่าสทและนายกเทศบาลครับโดยมีครับพลตำรวจตรีประสงค์เรื่องเดช ครับ รอง จตรรททรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสาม ครับได้เดินทางมาตรวจเยี่ยม ครับในการเลือกตั้ง สมาชิกสภา เทศบาล และได้เยี่ยมตำรวจ ครับ มีพันตำรวจเอก สุวิชาบุญจิม ครับผู้กำกับการสภ.เสนางคณิคมพร้อมด้วยพันตำรวจโทชาติเขียวงามครับสารวัตรปราบปรามและและพันตำรวจโทสุวรรณกิ่งคำ สารวัตรสอบสวนพร้อมด้วยตำรวจ ครับก็ได้ให้การต้อนรับพร้อม ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมหน่วยเลือกตั้ง ต่างๆครับเพิ่นก็ได้พบปะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกับเจ้าหน้าที่ ได้สอบถาม ครับในการครับรักษาความปลอดภัยความสงบเรียบร้อยกับปรากฏว่ากับกับเป็นเหตุปกติดีบ่มีเหตุการณ์ใดๆนี่ก็คืออยู่อำเภอเสนางคณิคมจากนั้นก็ได้เดินทางมาครับ ตรวจเยี่ยมเบิ่งภูมิทัศน์ ครับในสถานีตำรวจภูธรเสนางคณิคม ครับโดย ครับเพิ่นก็ได้ชื่นชมตำรวจที่ได้ร่วมกันครับทุกฝ่ายได้พัฒนาและก็บริการประชาชนป้องกันอาชญากรรมและกวดขันวินัยเพื่อให้มีประชาชนได้มีความปลอดภัยนี่ครับก็เป็นครับ ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจ ภูธรภาคสามเพิ่นมา ประชาชนก็ได้ชื่นชมที่ได้เห็นตำรวจ มาเยี่ยมและมาให้กำลังใจจากนั้นรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามเพิ่นก็ได้แนะนำแนะแนวครับหลายๆด้าน